สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูสูตรวิ่งล่างสามตัวกันนะครับ ก็เป็นสูตรระยะยาวนะครับเดินมาทั้งหมดสามสิบเจ็ดงวดนะครับ ก็ถือว่ายาวนะครับสามสิบเจ็ดงวด ยังไงก็มาพิจารณาไปพร้อมกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะยกตัวอย่างให้ดูสิบห้างวดนะครับเพราะว่าขี้เกียจเขียนนะครับมันเยอะ ซึ่งเวลาผมก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะจับแต้มรวมสามตัว ขออภัยนะครับแต้มรวมสองตัวล่างให้ด้วยเลยนะครับจะได้ไม่ต้องลงคลิปแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ จะหาแป๊บนะครับ ยังไม่ได้เตรียมไว้นะกลับมาจากที่ทำงานปุ๊บก็มาไลฟ์เลยนะครับ นั่งเขียนอยู่ที่ทำงานนะครับ เวลาสักครู่นะครับ เราจะหาหาไม่เจอนะครับ ได้แล้วนะครับ เจอแล้วนะครับแต้มรวมสองตัวล่าง มาครับเรามาดูสูตรเด่นล่างสามตัวกันก่อนนะครับ ก็ยกตัวอย่างมาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้านะครับ เลขเด่นล่างนะครับคำนวณได้ศูนย์สี่แปดนะครับออกศูนย์เก้า ศูนย์ก็มาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ เลขเด่นคำนวณได้เก้าสามเจ็ดนะครับผลรางวัลออกสามศูนย์ เข้าหลักสิบนะครับงวดต่อมาได้หนึ่งห้าเก้านะครับผลรางวัลออกหนึ่งหก หนึ่งก็มาหลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้สองหกศูนย์นะครับผลรางวัลสองตัวล่างออกหกสองนะครับงวดนี้มาครบสิบหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้หนึ่งขออภัยนะครับคำนวณได้เจ็ดหนึ่งห้านะครับผลรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งก็มาในสิบหน่วยนะครับงวดต่อมานะครับคำนวณได้ แปดสองหกนะครับผลรางวัลออกหกเจ็ด งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้สามเจ็ดหนึ่งนะครับผลรางวัลสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับหนึ่งก็มาหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้หกศูนย์สี่ผลรางวัลออกสี่หกนะครับ งวดนี้มาครบสองตัวล่างนะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้แปดสองหกนะครับผลรางวัลออกหกหกนะครับ งวดต่อมาได้หกศูนย์สี่นะครับออกสี่สี่ งวดต่อมานะครับคำนวณได้ห้าเก้าสามนะครับออกหกสาม งวดต่อมาคำนวณได้ศูนย์สี่แปดนะครับออกหนึ่งสี่ งวดต่อมานะครับได้เจ็ดหนึ่งห้านะครับออกเก้าหนึ่ง งวดต่อมาได้ห้าเก้าสามนะครับออกแปดห้า แต่งวดล่าสุดนะครับคำนวณได้สี่แปดสองนะครับ ก็ออกแปดเก้านะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างมาเพียงสิบห้างวดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยว แจกสูตรแล้วก็ไปคำนวณกันดูนะครับในโปรแกรมนะครับว่าเดินมาทั้งหมดสามสิบเจ็ดงวดจริงหรือไม่นะครับ ระบายสีไปทำปกนะครับ ครับเราก็มาดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับสิบบนหนึ่งครั้งหน่วยบนหนึ่งครั้งสิบล่างสองครั้งนะครับหน่วยล่างหนึ่งครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง สิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งนะครับสิบท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งและหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับไปเด่นตัวที่หนึ่งและบวกเพิ่มสี่แต้มนะครับไปเด่นตัวที่สอง บวกเพิ่มอีกสี่แต้มนะครับไปเด่นตัวที่สาม ทำการบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แปดบวกแปดเป็นหกนะครับ สี่สามสิบสอง เราก็จะได้สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกเก้า เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสอง สองบวกหก เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้านะครับ บวกเพิ่มสี่แต้มนะครับก็จะเป็นสาม และบวกอีกสี่แต้มก็เป็นเจ็ดนะครับ เราก็ได้เลขเด่น ล่างสามตัวนะครับนั่นก็คือเก้าสามเจ็ดนะครับ ก็ไปชนกับเลขแอดหนูน้ำนะครับเลขเก้าสามเจ็ดตัวนี้นะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวท้ายคลิปผม นำรูปของ สูตรของแอดหนูน้ำให้นะครับว่าคำนวณได้เก้าสามเจ็ดนะครับ ซึ่งชนกับสูตรนี้นะครับก็เลยนำสูตรนี้มานำเสนอให้เพื่อนได้ สมาชิกได้นำไปพิจารณากันนะครับ พอเราได้แตะเลขเด่นล่างกันแล้วนะครับเราก็ไปหาแต้มรวมสองตัวล่างกันบ้างนะครับ นั่นก็คือสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าจากงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาผมฟันให้เลขห้านะครับขออภัยนะครับมาเลขเจ็ดแทนนะครับแต้มเจ็ด แปด เก้านะครับ ก็มาตามกันต่อเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ ในงวดนี้ผมยังไม่ให้ดูเลขดับเลยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะใช้เท่าไหร่นะครับเลขดับ ทำให้เปอร์เซ็นต์ในการถูกมันน้อยลงไปนะครับ ขออภัยนะครับดูผิด ไปดูตรงนี้แทนนะครับขออภัยด้วย ใช้หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบล่างสามครั้ง หลักหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะนำเฉพาะหลักหน่วยเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับแล้วบวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่สองบวกสามแต้มเป็นเด่นตัวที่สามบวกสองแต้มเป็นเด่นตัวที่สี่นะครับบวกสองแต้มเป็นเด่นตัวที่ห้าและบวกหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่หกนะครับ อันนี้ผมจะจับกับเลขเด่นเลยนะครับส่วน ใครจะจับตามแต้มกันแล้วแต่นะครับ ก็แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับได้สี่ สอง ห้าสิบนะครับได้ศูนย์ เราก็ได้สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับแปดบวกแปดเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหกนะครับ แต้มรวมของตัวล่างตัวที่หนึ่งนะครับคือเลขหก บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดนะครับบวกเพิ่มสามแต้มเป็นศูนย์ บวกเพิ่มสองแต้มนะครับเป็นสองบวกสองแต้มเป็นสี่นะครับได้บวกหนึ่งแต้มเป็นห้า เราก็ได้แต้มเด่นล่างในงวดนี้นะครับนั่นก็คือหก เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้านะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชอบหรือไม่นะครับ เด่นล่างเก้า สาม เจ็ดนะครับแต้มรวมสองตัวล่างหก เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า ทีนี้พอได้แล้วนะครับเราก็มาจับกันเลยนะครับ จับแต้มเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่แต่ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับไล่ตาม นี่เลยนะครับจะได้ไม่สับสนกันนะครับ ศูนย์นะครับ สอง สี่ ห้า หก และเจ็ดนะครับอันนี้คือแต้มนะครับ ต่อไปเป็นเลขเด่นนะครับ ก็จะเป็นสามเจ็ดเก้านะครับจับ ตามไปนี่นะครับ สามเจ็ดเป็นแต้มศูนย์นะครับ สามเก้าเป็นแต้มสอง สามหนึ่งเป็นแต้มสี่ สามสองเป็นแต้มห้านะครับสามสามเป็นแต้มหก สามสี่เป็นแต้มเจ็ดนะครับอันนี้ก็คือเด่นสามนะครับ ต่อไปเด่นเจ็ดนะครับก็เจ็ดสามนะครับแต้มศูนย์เจ็ดห้าแต้มสอง เจ็ดเจ็ดแต้มสี่นะครับเจ็ดแปดแต้มห้า เจ็ดเก้าแต้มหก เจ็ดศูนย์แต้มเจ็ดนะครับ ต่อไปก็เป็นเก้านะครับ เก้าหนึ่งแต้มศูนย์นะครับ เก้าสามแต้มสอง เก้าห้าแต้มสี่ เก้าหก แต้มห้า เก้าเจ็ดแต้มหก แล้วก็เก้าแปดนะครับ แต้มเจ็ด ครับก็พิจารณากันดูนะครับ อันนี้จับตามแต้มนะครับ ย้ำนะครับสูตรทุกสูตรนะครับเป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันอีกครั้งนะครับ ถ้าชอบถึงนำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับ ไม่มีใครไปบังคับให้ท่านไปซื้อนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับสูตรสองตัวล่างนะครับ ว่าสิบเจ็ดนะครับ สำหรับสูตรหลักหน่วยล่างสูตรนี้นะครับที่ยังเดินต่อนะครับนั่นก็คือสูตร ที่สองนะครับ นี่นะครับสูตรที่สอง ถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับสูตรที่สองนะครับนั่นก็คือใช้หลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ ดึงลงมานะครับ นี่นะครับก็จะเป็น นี่นะครับแปด ก็จะเป็นแปดนะครับบวกเพิ่มสามแต้มก็เป็นหนึ่งนะครับ แล้วบวกอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นสอง ก็ไม่ชนกับสูตรบนนะครับเราก็เน้นไปที่แปด หนึ่ง สองลองจับกับสามตัวนี้ดูนะครับมีตัวไหนที่มาพร้อมแต้มบ้างนะครับ ก็จะมีสาม หนึ่งนะครับ สาม สอง เจ็ด แปดนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า แปดนะครับ ก็เหลือแค่ห้าชุดนะครับสำหรับ สองตัวล่างนะครับชุดเน้นนะครับเหลือเพียงห้าชุดนะครับถ้าสูตรหน่วยล่างสูตรนี้เดินต่อนะครับและสูตรนี้เข้าและแต้มรวมสองตัวล่างเข้านะครับ มีเพียงแค่ห้าชุดเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเด่นของเราก็เป็นเก้านะครับหรือจะมาเก้า หนึ่ง อีกแล้วนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับเก้า หนึ่ง ขออภัยนะครับ อ๋อ ใช่ใช่ครับขอโทษทีอันนี้คือจับกับหน่วยนะครับจับกับหน่วยที่เข้ามาจากงวดที่ผ่านมานะครับแต่ถ้างวดนี้ไม่เข้าก็จะไม่มีในห้าตัวนี้นะครับถ้าหน่วยสูตรนี้ไม่เข้านะครับ ครับก็พิจารณากันดูนะครับ ตัวเน้นนะครับย้ำนะครับถ้าหน่วยนี้เดินต่อนะครับแล้วก็สูตรนี้เดินต่อ จับกับแต้มแล้วเลขเด่นสูตรก็จะเป็นห้าชุดนี้ก็จะเป็นสาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปดนะครับ ยังไงก็พิจารณากันดูนะครับ ครับก็ขอจบข้อมูลในเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมลง รูปภาพของแอดหนูน้ำให้นะครับสูตรของแอดหนูน้ำนะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ